สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WAWA beauty นะคะ วันนี้นะทุกคนพี่ต่ายจะพามา test สูตรสีนี้นะคะ ซึ่งตามสูตรนะคะบอกว่าเป็นสูตรสีชาเขียวนะคะทุกคนก็จะออกเขียวๆหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในสูตรเขามีสีอะไรบ้างนะคะทุกคน อ่าตามสูตรที่เขาให้มานะคะก็จะมีแปดทับสองนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะศูนย์ทับสองสองนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะศูนย์ทับแปดแปด สามสิบกรัมนะคะศูนย์ทับศูนย์ศูนย์ ห้าสิบกรัมนะคะทุกคนแล้วก็ หาย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ฐานผมที่ใช้จะอยู่ที่ระดับหกนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองหาสีกันก่อนนะคะ อ่าตามสูตรของเขานะคะก็จะเป็นแปดทับสองนะทุกคนแต่พี่ต่ายไม่มีนะพี่ต่ายก็เลยเลือกใช้เป็น แปดจุดสองสอง นะทุกคนซึ่งมันก็เป็นสีโทนเดียวกันนะคะเป็นบอลประกายเขียวเหมือนกันนะคะ พี่ต่ายเลือกใช้ของลอลิสนะคะก็ไม่มีเหตุผลพิเศษนะทุกคนคือมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะคะ ส่วนสีตัวที่สองนะคะก็จะเป็นศูนย์ทับสองสองนะคะศูนย์ทับสองสองตัวนี้นะคะก็เป็นแม่สีเขียวนะทุกคนพี่ต่ายเลือกใช้ของ พี บี นะคะ อ่าอันนี้ก็ไม่มีเหตุผลใดๆพิเศษนะคะก็แค่ มีอยู่ในร้านนะคะแล้วก็เปิดแล้วด้วยนะพี่ต่ายก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะทุกคนนะ ส่วนสีเบอร์ที่สามนะคะทุกคนก็จะเป็นศูนย์ทับแปดแปดนะคะศูนย์ทับแปดแปดก็จะเป็นแม่สีน้ำเงินนะคะทุกคน อ่าพี่ต่ายเลือกใช้ของฟาเกอร์นะคะทุกคน อันนี้ก็ไม่มีเหตุผลพิเศษเช่นกันนะคะ ก็มันมีเหลืออยู่ในร้านนะเหลือหน่อยนึงนะพี่ต่ายจะใช้ให้หมดนะคะทุกคนอ่า ก็คือตัวนี้นะคะอ่าส่วนสีเบอร์สุดท้ายนะคะก็คือศูนย์ทับศูนย์ศูนย์นะคะตัวนี้พี่ต่ายก็เลือกใช้ของฟาเกอร์เช่นกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมสีกันเลยนะคะ นี่คือฐานผมที่เราจะใช้นะคะทุกคนฐานผมอยู่ที่ระดับหกนะคะ พี่ต่ายจะลงกับช่อผมนะคะดังนั้นนะพี่ต่ายจะไม่ใช้สีเต็มสูตรนะทุกคนพี่ต่ายจะเอาสูตรของเขามาหารสิบนะคะ เพราะว่าถ้าพี่ต่ายใช้เต็มสูตรนะคือสีมันจะเยอะเกินไปนะทุกคนนะดังนั้นนะพี่ต่ายจะหารสิบนะคะ ใช้สูตรหารสิบนะคะ อ่ะ แปดทับสองสองนะคะพี่ต่ายจะใช้อยู่แค่สิบกรัมนะคะในสูตรเขาใช้หนึ่งร้อยกรัมนะคะเราหารสิบเราก็ใช้แค่สิบกรัมนะคะทุกคน อ่ามาสีตัวต่อไปนะคะก็คือศูนย์ทับสองสองนะคะศูนย์ทับสองสองนี้เป็นแม่สีเขียวนะคะเราก็จะใช้ไปสิบกรัมเช่นกันนะคะทุกคน มาถึงสีเบอร์ที่สามนะคะ เบอร์ที่สามก็คือศูนย์ทับแปดแปดนะคะศูนย์ทับแปดแปดก็คือแม่สีน้ำเงินนะคะทุกคน ตามสูตรเขาใช้สามสิบกรัมนะคะ แต่เราหารสิบนะ เราก็ใช้แค่สามกรัมนะคะ มาถึงสีเบอร์สุดท้ายนะคะทุกคน สีเบอร์สุดท้ายก็คือศูนย์ทับศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ทับศูนย์ศูนย์ตามสูตรนะคะเขาใช้ห้าสิบกรัมนะคะ แต่เราหารสิบนะคะ เราก็ใช้ห้ากรัมนะคะทุกคน เราใช้สีไปทั้งหมดยี่สิบแปดกรัมนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องใส่ไฮยี่สิบแปดกรัมเช่นกันนะคะทุกคน เป็นไฮ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็มาทำการเทสกันเลยนะคะ พี่ต่ายจะลงบนพื้นผมที่มีระดับหกนะคะทุกคน แล้วก็จะทิ้งไว้สามสิบนาทีนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ หลังจากครบเวลานะคะ คือสีผมมันเหลือเยอะทุกคน พี่ต่ายก็เกิดความเสียดายนะคะ ดังนั้นพี่ต่ายจะมาลงเทสกับช่อผมที่มีพื้นผมระดับแปดบวกนะทุกคน คือช่อผมนี้นะคะ พี่ต่ายเคยทำเป็นสีบรอนซ์อมชมพูมานะทุกคนก็จะเป็นอ่าประกายชมพูหน่อยๆนะทุกคนนะ อ่ะ พี่ต่ายจะใช้สูตรเดิมนะคะ แต่ลงในช่อผมช่อนี้นะคะ ที่มีพื้นผมระดับแปดบวกนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะได้สีอะไรนะคะทุกคน เช่นกันนะคะ พี่ต่ายจะทิ้งเวลาไว้สามสิบนาทีเท่ากันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ หลังจากครบเวลานะคะ อ่ะ และนี่ก็คือสีที่ได้นะคะ หลังจากที่เราทิ้งเวลาครบสามสิบนาทีแล้ว เราก็นำช่อผมไปล้างนะคะ อ่า นี่คือสีที่ได้นะ ในตอนเปียกนะทุกคน อ่ะ ก็จะออกเขียวๆหน่อยนะคะ กายเขียวๆนะ แล้วช่อนี้นะ และสีนี้นะ ก็จะเป็นอ่า สีที่เราลง กับพื้นผมที่มีเป็นบอลชมพูนะทุกคน ก็จะได้ออกเป็นเทาๆน้ำเงินน้ำเงินนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ช่อผมเราแห้งแล้วดีกว่านะคะทุกคนนะ อ่ะ และนี่ก็คือสีผมหลังจากที่เราเป่าแห้งแล้วนะทุกคนนะ อ๋อ ก็ได้ตามปกแล้วทุกคนนะ ก็ได้ตรงตามรูปที่เขาโชว์นะคะทุกคน ก็จะเป็นสีชาเขียวนะคะ อ่ะ พี่ต่ายก็สรุปสูตรนี้นะคะ ว่าใช้ได้นะทุกคนนะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ จดสูตรไว้นะ แคปรูปไว้แล้วก็จดสูตรแปะลงไปนะคะ เราจะได้มีสูตรสีที่เราไม่ต้องไปงมหานะคะ อ่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ช่อนี้นะคะเป็นช่อที่ลงบนพื้นระดับหกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูช่อผมที่เราลงบนพื้นระดับแปดบวกนะคะทุกคน อ่าและนี่ก็คือสีผมที่เราลงบนพื้นระดับแปดบวกนะทุกคนนะ อ่าช่อผมเดิมแล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์อ่อนนะประกายชมพูนิดๆนะทุกคน ซึ่งเราใช้สูตรเดิมนะคะ แล้วก็ลงบนพื้นผมที่มีความสว่างกว่านะคะ ก็จะได้สีออกมาประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ต่ายก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ต่ายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต่ายหาสูตรสีอื่นๆมาทำให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะคะ อ่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากให้พี่ต่าย test สูตรสีอะไรนะคะ ก็ลองเม้นต์กันเข้ามาดูนะคะ พี่ต่ายจะพยายามหามา test ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ทุกคนนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ